สวัสดีค่ะ วันนี้ยายตาก็เอาแบบบ้านที่สร้างแบบประหยัดนะคะ เอาวัสดุอุปกรณ์เก่าที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เอามาสร้างเพื่อเป็นการลดต้นทุนลงไปนะคะ อันนี้คือแบบบ้านที่ย่าสร้างขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามาให้ดูเผื่อมีหลายคนอาจจะอยากสร้างนะคะ ไว้ในสวนหรือว่าเอาไว้เป็นที่พักนะ ก็มาดูแบบได้นะคะ ถ้าหากชอบก็เอาไปทำลองดูนะ ราคาไม่ถึงหลักแสนนะคะ ก่อนอื่น ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่ของย่าตรงนี้จะเป็นเนื้อที่ประมาณ1ไร่กว่านิดหน่อยนะคะ แต่ว่าหน้ากว้างนี่นะคะ จะอยู่ประมาณ 11 เมตรกว่าๆนะคะ ซึ่งถ้าหากสร้างบ้านนะ ถ้าหลังใหญ่หน่อยกว้างออกมาหน่อยก็จะไม่มีถนนนะ ฉะนั้นการสร้างบ้านก็ต้องปรับตามสภาพพื้นที่นะคะ อันนี้คือพื้นที่ประมาณ100ตารางวานะคะ ที่ย่าว่างไว้ก็ปลูกมะม่วงบ้างนะคะ ปลูกดอกไม้บ้าง ปลูกผักหวานบ้าง ปลูกทุกอย่างที่อยากจะปลูกนะคะ อันนี้ก็คือสภาพนี้นะคะเนี่ยเป็นที่ว่างทั้งหมดตรงนี้ย่าก็จะไม่ปลูกบ้านนะคะ ทีนี้เรามาดูสภาพบ้าน อันนี้คือลักษณะบ้านนะคะ อันนี้เป็นถนนนะ ถนนนี่ก็จะชิดขอบรั้วทางนี้พอดีเลยนะคะ ส่วนบ้านก็จะชิดรั้วอีกทางทิศใต้นะคะ ซึ่งเป็นการสร้างบ้านที่จะต้องสร้างตามสภาพของพื้นที่นะคะ ฉะนั้นห้องของบ้านนี่ก็ต้องล่นลงนะคะ อันนี้นี่เพราะว่าจะต้องเหลือเนื้อที่ไว้เป็นถนนด้วยนะ ปลูกต้นไม้ด้วยนะ ซึ่งเจ้าบ้านทั้งหมดนี้ก็เอาไม้มาจากบ้านเก่า ย่ามีบ้านเก่าเสา 12 ต้นอยู่รื้อลงมานะคะ เสาก็จะตัดเป็น2ท่อนใช้ทั้งท่อนบนท่อนล่างนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นบันไดขึ้นนะคะ อันนี้เป็นแบบที่1นะคะ นี่เป็นบ้านแบบที่1กว้าง 3 เมตรนะคะ ยาวก็ 5 เมตรกว่าๆไม่ถึง 6 เมตรเอ่ยนะคะเพราะว่าต้องล่นบ้านลงตามพื้นที่นะคะ เนี่ยเป็น2หลังนะคะ เป็น2หลังต่อกันนะ อันนี้ ส่วนในห้องนอนก็จะเป็นกว้าง3ยาว3นะคะ ห้องน้ำแยกออกต่างหากนะ อันนี้เนี่ยเป็นลักษณะ2หลังนะคะ แฝดกัน อันนี้ไม้จากบ้านเก่านะคะ อันนี้มาทำได้2หลังนะ ส่วนไม้ข้างบนนะคะ เครื่องข้างบนก็ใช้ไม้มะพร้าวเพิ่มนะคะ เพิ่มเติมนะ เพราะว่าย่าทำอีกหลังหนึ่งเนี่ย คือหลังนี้เป็นหลังใหญ่ ฉะนั้นไม้จากหลังใหญ่ก็จะมาอยู่ในหลังนี้เยอะนะคะ ส่วนหลังเล็กๆก็จะมีการเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ อันนี้เป็นแบบที่3นะคะ แบบที่3ก็กว้าง3เมตรยาว5เมตรกว่าๆเหมือนกันนะคะ แต่ เป็นห้องนอนไปเลยนะคะ อันนี้มีอยู่สองหลังนะเนี่ยย่าก็ทำตามแบบที่ย่าคิดว่า มันประหยัดนะคะ สำหรับสองหลังนี้นะคะ ก็จะได้ซื้อวัสดุอุปกรณ์เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าไม้เอาไปใช้กับสามหลังนั้นจะหมดแล้วนะคะ อย่างตัวนี้ก็จะได้ใช้เสาเหล็ก โครงข้างบนก็เป็นเหล็กนะคะ นอกจากนั้นยังก่อปูนนะใช้ปูนนะก่ออิฐนะถือก่ออิฐไม่ได้ใช้ไม้นะคะเป็นฝากระดานนะส่วนพื้นก็ปูกระเบื้องนะคะเนี่ยสองหลังนี้จะปูกระเบื้องนะคะ เพราะว่าไม้ที่เอามาปูพื้นจะเป็นไม้ที่มีตำหนิไม้ไม่สวยนะคะ จะเป็นลักษณะไม้ที่แตก ก็เลยต้องใช้กระเบื้องมาปูทับลงไปนะคะ ก็เป็นการแก้ปัญหาไม้แตกนะคะ สองหลังนี้นะคะ ถ้าหากว่ารวมค่าช่างแล้วก็ตกประมาณ 100,000 บาทนะคะเนี่ย ส่วนหลังนี้นะคะเป็นหลังใหญ่นะ ก็จะได้เพิ่มนะคะ ก็เพิ่มปูนนะ แล้วก็เสาปูนนะ นอกจากนั้นก็จะเป็นเสาไม้หมดนะ แล้วก็จะมีเสาไม้เก่านะคะ ที่เหลือมาอีกนะคะ เอามาเพิ่มในหลังนี้นะคะ เป็นการ ทำบ้านเก่านะคะ เอามาทำเป็นหลังใหม่เลยนะคะ คือรื้อลงมานะคะ ส่วนสองหลังนี้นะคะ ส่วนที่ใช้นะคะที่ซื้อก็คือเสาปูน หลังคา แล้วก็ฝ้าเพดานนะคะ ส่วนที่เราต้องได้ซื้อ แล้วก็เป็นพวกสุขภัณฑ์ต่างๆ ต่อสายฟืนสายไฟนะคะ ที่ต้องใช้ ส่วนหลังนี้นะคะ เป็นหลังสุดท้ายนะ ตรงนี้ฝ้าจะใช้ไม้พาเลทนะคะ พาเลทที่นำเข้านะคะ ที่เขาทำเป็นกล่องบรรจุของมาจากต่างประเทศ ซึ่งไม้พวกนี้จะเป็นไม้สนนิวซีแลนด์นะคะ เอามาทำเป็นฝ้านะคะ แล้วก็เป็นฝาข้างในนะคะ ส่วนตัวนี้ก็โครงเหล็กเหมือนกันนะคะ ใช้เสาเหล็กแล้วก็โครงเหล็กนะ แล้วก็ก่ออิฐนะ ก่ออิฐ อันนี้เป็นหลังที่ซื้อวัสดุมากกว่าทุกหลังนะคะ สองหลังนี้นะ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นแบบบ้านนะคะ ที่เราเอาไม้เก่าที่เราเหลืออยู่มีอยู่มาใช้นะคะ ถือว่าเราใช้ของเก่าให้เกิดประโยชน์นะคะ ไม่ให้สูญเสียไปนะ แล้วก็เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ เราอาจจะทำไว้ตามสวนนะคะ เป็นที่พักอาศัยก็ได้นะ โดยที่เราไม่ต้องไปเปลืองมากนะคะ อันนี้ก็เอามาให้ชมกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ